ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะตั้งหนี้ใหม่เนี่ยก็ให้ทำการกรอกรายละเอียดของ Vendor ตัว Bill Date แล้วก็ตัว Accounting Date นะคะ รวมไปถึง Payment Term ต่างๆ แล้วเราก็สามารถระบุสินค้าหรือว่าบริการจำนวนราคาภาษีลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเมื่อบันทึกการตั้งหนี้นะคะ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น Post แล้วก็ Journal Entry จะถูกสร้างขึ้นค่ะสำหรับบริษัทใดที่ Vendor มีมากกว่า 1 สาขา เราสามารถเลือกสาขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องตั้งข้อมูล Vendor ซ้ำค่ะ ด้วยโปรแกรมของ MDERP ที่ทาง MDSoft พัฒนาขึ้น ตัวนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกมากกว่านะคะ ในการเลือก Vendor ที่มีหลายสาขาได้เลยค่ะ และอีกทั้งตัวโปรแกรมของเรานะคะ ก็ยังสามารถกำหนดส่วนลดรายบรรทัด ส่วนลดท้ายบิล ในกรณีที่ Vendor มีการให้ส่วนลดได้ด้วยค่ะ และกรณีที่กิจการซื้อสินทรัพย์นะคะ ก็สามารถระบุหมวดหมู่ของสินทรัพย์นั้นๆได้เลย เพื่อให้ระบบเนี่ยสร้างรายการสินทรัพย์ให้อัตโนมัติสำหรับการคิดค่าเสื่อมราคา แล้วก็ยังรองรับการตั้งบิลด้วยสกุลเงินต่างประเทศที่หลากหลายด้วยค่ะ รวมไปถึงการจ่ายเงินค่าบริการให้ vendor ต่างประเทศ ระบบก็สามารถคีย์ข้อมูลสำหรับทำภพ36ได้ด้วยเลยค่ะ